คุณต้องรีบทำอะไรหน่อยนะครับ ผู้นำเอ้ยนะเลิกพ่นได้แล้วครับ ยาฆ่าเชื้อนะครับ เปลืองงบประมาณเปล่าๆฮะ 13 พฤษภาคม 64 ผู้เสียชีวิตจากโควิด 32 ราย ติดเชื้อใหม่ 2,008 ในเรือนจำติดเชื้อ 2,000 กว่านะเรือนจำมีทางเข้าออกทางเดียว คุณยังคุมไม่ได้นะโรงพยาบาลสนามกักตัวคนเป็นพัน มาดูอาการ ผมว่ามันจะพานติดกันไปหมดนะ จะกินจะนอนจะใช้ชีวิตยังไง 24 ชั่วโมง แนะนำนะครับ บ้านใครบ้านมันฮะ แล้วก็เอากำไล EM ไปใส่ เพื่อควบคุม เปิดหน่วยบริการเป็นจุดๆ บริการอาหารน้ำดื่มและยา ผู้ป่วยหนักเป็นรายๆ ส่งเข้าโรงพยาบาล อีก 5 วันเตียงเฉินหรือห้องวิกฤตจะเต็มมีอยู่100กว่าเตียง เพราะงั้นจะเกิดวิกฤตคนจะตายกันมากกว่า 32 คนนะ คุณต้องรีบทำอะไรหน่อยนะครับ ผู้นำเอ้ยนะเลิกพ่นได้แล้วครับ ยาฆ่าเชื้อนะครับ เปลืองงบประมาณเปล่าๆฮะเอางบประมาณนั้นมาซื้อกำไล EM ดีกว่านะครับ แค่นี้ครับ เบื่อ